สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกร และดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ตัวเลขที่นักลงทุนเฝ้าติดตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ประกาศกันไปแล้ว
อ่าค่ะ
นะสำหรับเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้อีกนะครับกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งถือว่าระดับที่เคยคาดการณ์กันไว้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นระดับที่สูงกว่าเดือนก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนตลาดหุ้นสหรัฐเองดัชนีดาวโจนส์เนี่ยไม่ค่อยจะตอบรับในเชิงลบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีมุมมองในเชิงที่ว่าอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยมันมาจากฐานที่ต่ำผิดปกติในช่วงปีที่แล้วนะครับจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐผลกระทบโควิดหนักมากนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการที่การเดินทางไปมาหาสู่การซื้อหาสินค้าเรื่องของความต้องการสินค้าก็อาจจะไม่ได้มากนักดังนั้นเองฐานที่ต่ำจึงทำให้อัตราการเร่งตัวของเงินเฟ้อในครั้งนี้เนี่ยสูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นระดับที่พอรับได้อยู่นะครับปัจจัยตรงนี้เองก็ทำให้ดาวโจนส์นะครับยังเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะสิบเก้าจุดแล้วก็ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก จุดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองเนี่ยตลาดยังคงจับตาเลยครับหลังจากนี้เองท่าทีของทางเฟดนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์มองว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของมาตรการ คิว อี แบบผ่อนคลายต่อไปนะครับจนกว่าจะมั่นใจได้จริงๆแหละว่าเศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้มีการรายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งก็ยังคงเป็นระดับที่ต่ำลงอย่างต่อเนื่องนับจากเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับตัวเลขนี้ถือว่าต่ำมานะฮะลงสู่ระดับ สามแสน เศษๆแล้วนะครับถือเป็นทิศทางในเชิงบวกต่อการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจโลกทีเดียวครับ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราไปประเมินนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้นะคะ เริ่มมีข่าวดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ หลายๆประเทศ เริ่มมีวัคซีนที่จะเข้ามาฉีดเพียงพอนะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีการบริจาคค่ะ จากหลากหลายประเทศเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีการประกาศประกาศจะเขาเรียกว่าบริจาคกว่า ห้าร้อย ล้านโดสนะคะ ให้บรรดาประเทศที่ยากจนและก็ยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะ จากตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เฝ้าจับตากันมาต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ประกาศออกมาแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลทำให้นักลงทุนนั้นค่อนข้างคลายความกังวลแล้วค่ะ แล้วก็มีการเข้ามาซื้อนะคะ ในทิศทางของตลาดหุ้นต่างๆ แต่ว่าล่าสุดนั้นเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรนะคะ ถึงแม้ว่าตลาดต่างๆนั้นเปิดออกมาในแดนบวกอย่างเช่นนิเคอีก็ตามส่วนทางด้านของบรรยากาศการลงทุนโดยภาพรวมค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านของธนาคารกลางจีนเองก็ออกมายืนยันนะคะว่า ยังไม่เร่งร้อนหรอกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ และเชื่อว่าสามารถควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ ถึงแม้ว่าตัวเลขดัชนีที่เป็นตัวบ่งบอกนะคะ ทั้งราคาผู้บริโภค ทั้งดัชนีราคาผู้ผลิต ปรับตัวออกมาในเดือนพฤษภาคมนั้นสูงมากๆนะคะ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะควบคุมเอาไว้ได้ ก็เลยส่งผลทำให้บรรยากาศด้านของหัวเว่ยด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ถูกสหรัฐอเมริกาแบนธุรกิจ telecom นะคะ ระบุบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมนะเข้ามาลุยธุรกิจรถยนต์ไร้คนขับแทนนะคะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีธุรกิจเรือธงใหม่นะคะ พร้อมกันนี้เองค่ะ ถ้าหากว่าเราไปตรวจสอบดูทิศทางราคาน้ำมัน ตัวเลขเศรษฐกิจฟื้นตัวแบบนี้แน่นอนว่าราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ เวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ หกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
มาดูเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจในประเทศกันบ้างนะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น
อืม
คือเรียกได้ว่าโควิดเนี่ยมากระตุ้นนะฮะในเชิงของความต้องการในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ทางด้านการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าป้องกันความเสี่ยงต่างๆด้วย ขณะเดียวกันเองการให้บริการก็ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์และก็สมาร์ทโฟนกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดนี้เองทางเมืองไทยประกันชีวิตจึงได้เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่มีชื่อว่า เอ็ม ที แอล Fit Fit for Everyone นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงนะครับเรื่องของการให้บริการแล้วก็เรื่องของการทำให้ผู้บริโภคนี้ได้รับความพึงพอใจด้านทางด้านการดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่นะครับ คุณสาระร่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าเมืองไทยประกันชีวิตได้เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ เอ็ม ที แอล Fit Fit for Everyone สำหรับลูกค้าและก็ผู้ใช้งานทั่วไปที่สนใจเป็นแอปพลิเคชันสุขภาพ เพื่อกระตุ้นให้คนไทยดูแลนะครับแล้วก็ใส่ใจพร้อมรู้จักสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และสนุกด้วยตัวแทนบุคลิกของสัตว์ในแต่ละระดับสำหรับผู้ใช้งานนะครับ character แต่ละชนิดจะเป็นตัวแทนสุขภาพของผู้ใช้งาน และทำให้ทุกคนเข้าใจในสุขภาพของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งนับเป็นข้อโดดเด่นนะครับของ เอ็ม ที แอล Fit โดย character จะประกอบไปด้วยสล็อตน้อยนะฮะ โคอาล่าขี้เซา หมาป่าร่าเริง จิงโจ้นักสู้นะครับ แล้วก็สิงโตเจ้าป่านะครับ นอกจากนี้ยังมีการคำนวณคะแนนสุขภาพเพื่อให้ผู้ใช้งานปรับปรุงสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้น การแข่งขันเพื่อให้ผู้ใช้งานก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองในแต่ละระดับ ด้วยการแข่งขันกับเพื่อนที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าต่างกัน เพื่อลุ้นรับของรางวัลที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Fit ได้ตั้งแต่วันนี้ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดหกหก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอช แล้วก็ สแลช เอ็ม ที แอล Fit นั่นเองครับ
เดี๋ยวต้องไปโหลดนะคะ มาลองสำรวจดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองบ้างนี่ถ้านึกภาพนะคะแรกๆเลย
อืม ครับ
ตื่นเช้ามาอยากเป็นสล็อตค่ะอยากนอนต่อเนื่อง
นาฬิกาปลุกก็อยากจะสล็อตช้า
<laughs> นะคะ อ่า อ่าใช่ค่ะ แล้วพอเช้ามาหน่อยก็อยากจะเริ่มกินนะคะ
ๆเออ
เป็นหมีโคอาล่านะคะ ลองไปโหลดดูค่ะ จะได้รู้นะคะว่าพฤติกรรมของเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ณปัจจุบันมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ เอส ซี บี Abacus ค่ะ จับมือ พี ที ปล่อยสินเชื่อตั้งหลักจากดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะ บริษัท เอส ซี บี Abacus จำกัดหรือ เอส ซี บี Abacus บริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ จับมือกับบริษัท Max Solution Service จำกัด บริษัทในเครือ พี ที จี เปิดตัวสิทธิประโยชน์ใหม่ล่าสุดสำหรับสมาชิก พี ที Max Card ผ่านแอปพลิเคชันเงิน Thunder ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันให้บริการสินเชื่อออนไลน์ โดยทางดร.อัญญรัตน์บุญนิธิวรกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท เอส ซี บี Abacus ระบุว่าจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดอยู่ณขณะนี้ เอส ซี บี Abacus เข้าใจดีถึงความยากลำบากที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดชะงักของธุรกิจเพราะขาดเงินทุนหมุนเวียน หรือต้องการเงินทุนเพื่อไปทำธุรกิจใหม่ จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งของการประคับประคองเศรษฐกิจ ด้วยการนำเสนอบริการสินเชื่อตั้งหลักจากแอปพลิเคชันเงิน Thunder รู้ผลใน สิบห้า นาทีหลังจากยื่นขอสินเชื่อ และรับเงินใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเครือข่ายที่แข็งแรงของ พี ที ที่มีฐานสมาชิก พี ที Max Card กว่า สิบห้า ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของ เอส ซี บี Abacus เราจึงนำเสนอสิทธิประโยชน์ให้แก่สมาชิก พี ที Max Card ด้วยดอกเบี้ยเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากปกติ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือเท่ากับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อีกทั้งยังไม่มีค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินสินเชื่อ ทำให้มั่นใจว่าสิทธิประโยชน์นี้จะไปถึงผู้ที่ต้องการได้อย่างทั่วถึง สมาชิกของ พี ที Max Card สามารถเข้าแอปพลิเคชัน พี ที Max Rewards และทำการคลิกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงิน Thunder ผ่านแบนเนอร์หน้าแรก หลังจากทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงิน Thunder แล้ว สามารถยื่นสมัครสินเชื่อตั้งหลักผ่านแอปพลิเคชันเงิน Thunder ได้ทันทีโดยสมาชิก พี ที Max Card จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนสบายนาน สิบสอง เดือน และรับแต้มพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม เมื่อสมาชิก พี ที Max Card มีการทำสัญญาสินเชื่อตั้งหลักกับแอปพลิเคชันเงิน Thunder ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นแนวทางนะครับการให้สินเชื่อในรูปแบบนี้เนี่ยเรื่องของสภาพคล่องก็มีความสำคัญอย่างมากเลยสำหรับหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจในขณะนี้นะครับ
ค่ะส่วนทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะคะ เช้าวันนี้ยังคงสดใสค่ะ แนวโน้มการลงทุนจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาตรวจสอบบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยท้ายสัปดาห์กันค่ะ ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กคุณแพนแล้วก็ท่านผู้ชมครับผมครับ
ครับวันนี้เช้าหุ้นเรานะฮะก็ถือว่ามีการปรับตัวต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะสามารถยืนระยะต่อไปได้ถึงสิ้นวันไหมครับวันนี้สุดสัปดาห์ครับ
เอ่อดูจากบรรยากาศในตลาดใหญ่เนี่ยเริ่มมีลักษณะการขายทำกำไรในไตตัวหุ้นนะฮะ หุ้นที่เคยขึ้นมาหลายตัวหุ้น บี ดี เอ็ม เอส เค ซี อี ตัวของฮานา นะครับเริ่มมีลักษณะแรงขายแล้วข้อน่าสังเกตอันหนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้นในตลาดใหม่ นะครับในตลาดใหม่นะฮะไม่ใช่ตลาดใหญ่ตลาดใหม่นะครับ ในยี่สิบอันดับแรกเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นลักษณะเทขาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ ขณะนี้ตลาดกำลัง เฝ้ามีการขายทำกำไรในตลาดและเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะ มีลักษณะการแกว่งค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นข้อแนะนำก็คือเนื่องจากวันนี้วันศุกร์ด้วยมั้งครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะไม่สบายใจสำหรับการถือหุ้นข้ามนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังสำหรับการลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเป้าหมายของระดับอินเด็กซ์เนี่ยที่ระดับหนึ่งหกสามศูนย์ยังเป็นเป้าหมายแรกที่จะต้อง ต้องพิสูจน์สามศูนย์ยังเป็นเป้าหมายแรกที่จะต้อง ต้องพิสูจน์ว่าสามารถยืนได้หรือเปล่านะครับถ้าสามารถยืนได้อย่างต่อเนื่องนั่นหมายว่าความแข็งแกร่งของตลาดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะตลาดก็จะมีเป้าหมายตัวต่อไปคือระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผมคิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้นะครับในแง่ของตัวหุ้นเนี่ย วันนี้ทาง เอ เอส แอล มองหุ้น ที่ฟื้นกลับมาตัวหนึ่งก็คือ ซี พี โอ เล่นกับการเปิดบ้านเปิดเมืองนะฮะ ในแง่ของแนวต้านนี้ให้ไว้ที่ระดับราคาประมาณหกสิบสี่บาทนะครับถึงหกสิบห้าบาทแนวรับนั้นอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท ตัวที่สองนั้นไปดูตัว เอ็ม ที ซี นะครับสายสัญญาณทางเทคนิคเริ่มก่อตัวในทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับแนวต้านอยู่ระดับหกสิบห้าบาทแนวรับอยู่หกสิบบาทตัวที่สามเป็นหุ้นไฟฟ้าเป็นกังกุลนะครับสายสัญญาณมีลักษณะการแกว่งอยู่บ้างนะครับแต่แนวต้านประเทศทั้งหมดเนี่ยดูค่อนข้างดีนะครับในทางฮ่องกงทางไต้หวันทางเกาหลีออสเตรเลียดีนะครับในขณะที่ตัวดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยติดลบสามราคาน้ำมันอ่อน ทองขึ้นนะครับความหมายคือเมื่อคืนนี้มีโอกาสเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ ซี พี ไอ ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยตลาดดาวโจนส์ไม่ได้มีลักษณะของการปรับตัวลงถึงขั้นติดลบนะครับเป็นลักษณะยอมรับได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นคงไม่ได้มีผลกระทบ ที่จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นทำให้ตัวทองนั้นสามารถเดินหน้าได้ต่อนะครับแล้วก็ ตลาดนั้นยังสามารถรับรู้ได้ว่าตลาดไปในทิศทางที่ยังแข็งแรงยังไม่ต้องกลัวเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของตลาดคงเล่นกันในธีมของการ อัตราดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับคงจะต้องไปเล่นในธีมของเรื่องเกี่ยวกับการเปิดบ้านเปิดเมืองในในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับ ผลพวงในแง่ของการเปิดบ้านเปิดเมืองก็คงจะเป็นท่องเที่ยวโรงแรมนะครับในการฉีดวัคซีนก็เป็นโรงพยาบาล ในกลุ่มของอาหารในกลุ่มของเอ่อพาณิชย์จะได้รับผลพวงห้ากลุ่มอุตสาหกรรมนี้จะได้รับผลพวงค่อนข้าง ค่อนข้างดีในทิศทางของตลาดต่อไปครับถ้า การฉีดวัคซีนของเราได้มีอย่างต่อเนื่องข้อน่าสังเกตอีกการหนึ่งอยากฝากไว้ก็คือดูปริมาณการซื้อขายฟอเรนนะครับฟอเรนได้ซื้อสองวันขายวันหนึ่งวันนี้อาจจะขายดูสัปดาห์หน้าอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับถ้ามีลักษณะการซื้ออย่างต่อเนื่อง สามถึงห้า วันเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทิศทางแจ่มใสมากครับสำหรับตลาดครับผมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะค
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับทิศทางการลงทุน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอ้างอิงดัชนีก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างจะใกล้แนวต้านที่มีนัยสำคัญแล้ว
ครับ
ดังนั้นช่วงนี้ต้อง selective buy ค่ะ
ครับอย่างน้อยๆสัปดาห์นี้ หกร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ต้องรักษาไว้ให้ได้ แล้วก็สัปดาห์หน้าเป้าหมาย หกร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าการเลือกหุ้นก็อาจจะต้องมีการคัดกันนิดนึง เพราะว่าหลายๆตัวนี้ขึ้นกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ไปดูหุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ
วันนี้ เอส แอล แนะนำ ซี พี โอ ครับ
ยู โอ บี เค เฮียนมองไปที่ราช บี ดี เอ็ม เอส และก็ เอส วี ไอ ค่ะ
ส่วนบลอยล่าแนะนำ เอส พี เอ ครับ
ทางด้านของธนชาตินะคะ ให้ไว้ที่ บี ดี เอ็ม เอส อี เอ และก็ติดล้อค่ะ
ส่วน เมย์แบงก์กิมเองแนะนำหุ้น ซี พี โอ และอมตะครับ
พักกันสักมิถุนายนในรูปแบบของพอร์ตรวมนะคะ กองทุนรวมจะต้องวางแผนอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ปัจจัยเปลี่ยนแปลงตัวเลขมีการรายงานเพิ่มเติมการจัดพอร์ตการลงทุนในรูปแบบกองทุนเราก็ต้องมีการปรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองนะครับเราจะตรวจสอบกับทางคุณดนัยอรุณกิติชัย
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ เอ Head Wealth Advisory and Product ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตาคุณแพน
ค่ะ คุณดนัยคะ มาถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ดูเหมือนว่าอะไรต่างๆก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจฟื้นนะคะ ความเชื่อมั่นนักลงทุนก็เริ่มกลับมา เราประเมินสถานการณ์สำหรับเดือนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆ เดือนเดือนนี้ต่อเนื่องไปถึง คิว สาม นะครับภาพรวมก็คือเรามองค่อนข้างดีขึ้นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขเหมือนที่
ค่ะ
คุณแพนบอกคือตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมยังดีต่อเนื่องเนาะแล้วเราก็เห็นผลประกอบการไตรมาสแรกเนี่ยของบริษัทก็ออกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับไหนจะมีเรื่องของการคลายความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อใช่ไหมครับเมื่อคืนนี้เงินเฟ้อสหรัฐออก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยิวสิบปีก็ปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็คนเนี่ยรอดูเฟด ในสัปดาห์หน้านะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ความผันผวนแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยที่มันทำให้เกิดความไม่แน่นอนก็น่าจะลดลงนะครับแล้วก็ไหนจะเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนทีนี้น่าจะทั่วโลกเนาะนะครับแล้วก็ประเด็นที่มันเป็นน้อยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้หรือว่าเรื่องของการเปิดลงเพราะเนี่ยภาพรวมเราก็ยังมองว่าตลาด ตลาดหุ้นเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะยังคงน่าจะทำได้ดีต่อเนื่องนะครับในไตรมาสถัดไปครับ
ครับในเชิงความคาดหวังต่อการฟื้นตัวหลังจากนี้ด้วยครับเรื่องของวัคซีนมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นเหมือนรากฐานเศรษฐกิจของไทยในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นการท่องเที่ยวเรามองแนวโน้มการฟื้นตัวยังไงและมีผลต่ออุตสาหกรรมโดยรวมยังไงบ้างฮะ
ครับอย่างอย่างของไทยเนี่ยนะครับก็คือทั้งปีเนี่ยทางแบงก์มองไว้ หนึ่งจุดเก้า เนาะแล้วเราก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยคงน่าจะเริ่มฟื้นกันตั้งแต่ คิว สาม เป็นต้นไป given ว่าอ่าวัคซีนทยอยมาแล้วเราก็เร่งฉีดกันเหมือนที่ที่เราทำกันอยู่นะครับทั้งปีก็น่าจะโต หนึ่งจุดเก้า นะครับก็คือปรับลดลงมาจากที่เคยมองไว้ช่วงก่อนคือสัก สองจุดศูนย์ เอ้ย สองจุดสอง ขอโทษทีนะครับแล้วส่วน sector ที่จะทำได้ดีก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของธีมเปิดเศรษฐกิจเหมือนคล้ายๆที่ที่ทั่วโลกเป็นมาใช่ไหมครับไม่จะเป็นเรื่องของตัว sector ที่เป็น retail เรื่องของการบริโภคครัวเรือนนะครับเรื่องของภาคบริการนะครับแล้วก็เรื่องของพวก กลุ่มพวกอาหารแล้วก็พวก service นะครับแล้วก็ที่ส่วนท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องรอนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะสำหรับความคาดหวังเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เราในการเปิดประเทศหลายๆประเทศแล้วยังไงบ้างคะ
จริงๆท่องเที่ยวน่าจะ ค่อยๆทยอยกลับมานะครับแต่ว่ามาเต็มเนี่ยมาที่น่าจะดีขึ้นที่คาดไปเนี่ยน่าจะเป็นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับก็คงค่อยๆกลับเข้าสู่ภาวะปกติที่มากขึ้นนะครับปีนี้อาจจะต้องรอดูกันเราเห็นโมโมเดลอย่างภูเก็ตใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็คงอาจจะต้องรอประเมินผลกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยให้คำแนะนำการจัดพอร์ตกองทุนในช่วงนี้สำหรับคุณผู้
ยังชอบตัวหุ้นที่เป็น ธีมที่เป็นเปิดเศรษฐกิจเหมือนกันครับที่เป็น value play นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปหรือฝั่งเอเชียเดิมด้วยด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือรวมๆเนี่ยเรามองว่าจริงๆธีมน่าจะ เป็นลักษณะแบบนี้ไปต่อเนื่องนะครับก็คือเราคงไม่ได้กระจุกตัวเหมือนกับพวก growth พวก tech กันเหมือนปีที่แล้วอีกต่อไปแล้วนะครับก็เป็นธีมที่กระจายมากขึ้นครับสำหรับ ในช่วงต่อไปครับเรายังมองว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้หน่อยเนี่ยนะครับก็ถ้าสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะถือสักตราสารหนี้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นไทยอีกสัก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะน้อยหน่อยนะครับก็ส่วนหุ้นตัวภูมิภาคเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว global อีกสัก สามสิบหก แล้วก็พวกสินทรัพย์ทางเลือกจริงๆก็น่าสนใจเพราะว่ากอง REIT เนี่ยนะครับ rebound มาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น REIT ต่างประเทศหรือแม้แต่ทางฝั่งไทยเองก็ตามนะครับส่วน REIT เนี่ยอาจจะถือไว้สัก สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น main
ค่ะสำหรับในเดือนนี้เนี่ยนะคะทิศทางของสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำนะคะก็เริ่มกลับมาหวือหวาเหมือนกันนะคะเราควรจะมีการจัดสรรเข้าสู่พอร์ตการลงทุนด้วยไหมคะ
ทองทองยังก็ยังน่าถืออยู่ไว้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะในช่วงที่เงินเฟ้อจริงๆเงินเฟ้อมันสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวแรงๆเนี่ยทองก็ยังน่าจะได้ประโยชน์ในฐานะที่เป็น
ค่ะ
inflation hedge นะครับเพียงแต่ว่า ก็อาจจะต้องต้องรอนิดนึงก็คือ upside อาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าก็ก็น่าจะถือติดพอร์ตไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับถือไว้เอาไว้สำหรับ hedge พวกประเด็นต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับคือความกังวลของทองคำก็ยังมีเรื่องการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่เร่งมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนกังวลเรื่องนโยบายด้านดอกเบี้ยรวมถึง คิว อี ตรงนี้นะฮะ
ถ้าตอนนี้คนก็มองถ้าเกิดความเห็นของตลาดเนี่ยคนคิดว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะหินหินเรื่องของ taper นะครับแล้วก็เริ่มเริ่มลดจริงก็คือช่วงธันวาช่วงสิ้นปีนะครับก็จะคล้ายคล้ายๆกับรอบปี
อืม
สองพันสิบสาม นะครับเพียงแต่รอบนี้ตลาดค่อนข้างรับรู้ข่าว ประเมินหมายค่อนข้างกับ in line กว่าที่มาเทียบกับ cycle ก่อนนะครับ
ค่ะ เรามีความคาดหวังเกี่ยวกับแนวโน้มนะคะ การเติบโตของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมองไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆถ้าดูมูลค่าเนี่ยนะครับหุ้นไทยถึงแม้ว่าดัชนีจะค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
earning เนี่ยก็มีแนวโน้ม forecast เร็วขึ้นมากกว่า ก็คือดูดูดีมากขึ้นนะครับถ้าเทียบถ้าเทียบกันตรงๆเรื่องของมูลค่าเนี่ยปัจจุบันหุ้นไทยอยู่ประมาณถ้าเป็นฟรีเนี่ยมันอยู่ประมาณสิบเจ็ดเท่าก็ถือว่าไม่แย่ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่มันห่างกันเพราะ earning มันหายนะครับแล้วก็
ครับ
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการปรับประมาณการ earning เนี่ยครับมันสูงขึ้นนะครับทั้งโดยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวแต่ฝั่งเอเชียเนี่ยดูดีขึ้นเป็นภาพรวมนะเยอะแล้วก็มีเงินทุนไหลเข้าด้วยนะครับก็หุ้นไทยก็ดูดูไม่แย่นักนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ ปัจจัยนะคะ เริ่มหลายประเทศทั่วโลกนะคะ เริ่มมีการเปิดให้เดินทางระหว่างกัน แล้วไทยเดี๋ยวก็จะมีการทำ Travel Bubble กับประเทศอื่น ๆ ด้วย
ครับแต่อย่างไรก็ตามการลงทุนก็ควรจะเน้นกระจายในหลากหลายสินทรัพย์นะครับเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงไว้นะฮะเพราะว่าในตลาดโลกก็ดีในตลาดไทยก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดเรามีสินทรัพย์ที่มองไว้หลายๆตัวเนี่ยก็อาจจะช่วยแชร์ความเสี่ยงได้ในช่วงเวลาที่จังหวะของตลาดตลาดหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เป็นใจต่อการลงทุนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ กลับมาจังจังหวะการลงทุนแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
สิบโมงห้านาที สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ